สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ค่ะ ตอนนี้ดิฉันมาเจอเห็ดเผาะนะคะ อันนี้เขาเพิ่งจะโผล่จากดินนิดนึงนะ อันนี้ตั้งใจหานะ มาเจอ <laughs> หลังจากมาไปเจอเห็ดสองดอกนะ ก็ทำงานเสร็จแล้วก็เลยลองมาหาดูนะ ก็พยายามหานะ ก็ได้มาเจอตรงนี้นะคะ คือมันไม่ได้มีเยอะอะนะคะ อย่าหาเรื่อยๆ นะ เพราะคิดว่ามันน่าจะมีอะเนาะ ถ้ามันมีให้เห็นแล้วดอกสองดอกมันต้องมีอีกอะ เนี่ยค่ะเพื่อน ใต้ต้นยางนานะคะ คือไม่รู้จักหากับเขาหรอก ถ้ามันโผล่ให้เห็นก็คือแบบได้เจอไง แต่ถ้าให้ขุดดินหาเนี่ยทำไม่เป็นอะ เมื่อกี้เห็นดินมันแบบนูนๆ เนาะ ก็เหมือนที่คนอื่นก็หาก็เลยคิดว่าใช่ พอขุดเข้าไปนะ ปรากฏว่าตะขาบ <laughs> ตะขาบตัวเบ้อเร่อเลย ทีนี้ก็แบบ โอ้ เดี๋ยวแหวกๆ ดูนะ ถ้ามันจะเจอแบบ มันก็เจอแบบเมื่อกี้นี่แหละนะ โผล่ออกมา นี่ค่ะเพื่อนๆ มันไม่ได้มีเยอะนะ ปีที่แล้วก็หาใต้ต้นยางต้นนี้แหละ ยางนาต้นใหญ่นะคะ แหวกๆ ดู ไม่ขุด ขุดไม่เป็น ดีเสียมก็ไม่มี มันจะอยู่ลึกขนาดไหนถ้าเราขุดอะ ไม่เคยมีประสบการณ์ขุดเห็ดเผาะ เห็นแต่ว่ามันโผล่แล้วก็เก็บเอา น่าจะเป็นชุดแรกมั้งเนี่ย เพราะว่าไม่เห็นมีแตก ไม่เห็นมีอะไร มันต้องได้กลิ่นนะ ถ้าหากว่าแบบมันเคยแบบโผล่มารอบหนึ่งแล้วมันต้องมีกลิ่นน่ะ กลิ่นความหอม หายากนะ แหวกก็หวาดเสียว กลัวเจองู โอ้ย เนี่ย กิ้งกือเนี่ย แหวกไปก็เจอกิ้งกือ <laughs> แหวกแหวกก็เจอแบบตะขาบ เจองูอีกก็พอดีเลย ช็อก